โอ้โฮ มีคำว่า Battle Royale ด้วย โคตรเท่ไปเลย โอ้ เปิดตัวมาอย่างเท่เหมือนเดิมครับ มีแค่ Battle Royale ที่เพิ่มมานั่นเองนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Callofdutymobile แล้วครับผม FDROF คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม ผมกล้าพูดได้เลยนะฮะว่านี่คือตาแรกของผมนั่นเองนะฮะผมโดดลงมาที่ Black Market โดยที่ไม่รู้อะไรเลยทั้งนั้นผมกล้าสาบานได้เลยว่านี่คือตาแรกตั้งแต่อัปเกมมานะครับโอเค โอ้มีกระเป๋าด้วยกระเป๋ามันเป็นสีม่วงวะเดี๋ยวใจเย็นครับ โอเค เฮ้ย เคาะไปสัก2ทีคือตอนนี้ผมงงไปหมดเลยครับเพราะว่า เกาะ100เลือด101คืออะไรเพราะผมไม่ได้ศึกษาเลยนะครับวันนี้ไม่ได้ศึกษาเลยนะครับนี่คือตาแรกจริงๆนะครับ แต่พอรู้คร่าวๆว่าเป็นเกาะผมก็เลยเอาเจ้าตัวพยาบาลมาเพื่อแบบ อัปเกาะอะไรอย่างงี้นะครับแต่ไม่รู้จะได้ผลเปล่า perk ก็หน้าตาเปลี่ยนไปนะ ในครั้งนี้ในคลิปนี้ขอไม่พูดเรื่อง perk นะครับเอาไว้เรียนรู้ก่อนนะครับอันนี้คือครั้งแรกจริงนะ โอเคเดี๋ยวๆๆเฮ้ยได้ยินเสียงตีน อยู่สายจ้ะเฮ้ยข้างหลัง สวัสดีจ้ะโอ้โฮ โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรมากมายนะครับ ปาระเบิดไปแล้วเฮ้ยผมเห็นเฮ้ย หวัดดีจ้ะหวัดดีจ้ะเฮ้ย โอ้โฮถึกเกิน ถึกมากทำไมถึกจังวะมันไม่ใช่เกาะ3ด้วยมันไม่มีเกาะนะครับ ชิบโอ้โฮกว่าจะตาย โอ้โฮเป็นเพราะเกาะเหลืองหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องขอลองดูไปก่อนนะครับ ยังไงข้างบนสวัสดีจ้ะ โอ้โฮรื้อเลยครับรื้อเลยอย่างงี้รื้อเลย นะครับ ไม่อย่าไปกลัวเขานะครับโอ้โฮโอเคอยู่ข้างบนเหรอจ๊ะเดี๋ยวนะไอ้เสียงจรวดฟิวๆๆนี่มันน่ารำคาญจริงๆวะโอ้ใส่มาทำไมวะเนี่ยฉลองครบรอบ2ปีโอ้โฮแต่ ทำให้หนวกหูมากเลยนะครับมันไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยนะ เฮ้ยข้างหน้ามีบอต1ตัว โอเคครับเดี๋ยวรื้อบอตก่อนเลย โอเคเกาะไม่มีนะครับคือไม่มีเกาะให้เก็บแล้วนะครับคืออันนี้คือครั้งแรกเปิดซิงเลยนะครับไม่รู้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้ดูผมไม่ได้ดูเขาคนอื่นเล่นด้วยนะคือแบบ น้อยมากนะครับดูน้อยมากคือไม่ได้แทบไม่ได้ดูเลยนะครับต้องขออภัยจริงๆมาแบบโอเคเรามาเล่นกัน ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับแต่ perk นี่ขอยังไม่พูดนะตอนนี้ นะครับตอนนี้ก็เก็บของมาได้พอสมควรแล้วผมไม่รู้ว่าเกราะผมมีแค่นี้มันยังไงอะเดี๋ยวผมลองจิ้มไอ้ที่ซ่อมเกราะสิ อ้าวมันเป็นหลอดเขียวๆ อ๋อนี่คือเต็มสามารถเต็มได้3หลอดเหมือนไอ้ เขาบอกเหมือนภาคใน PC แต่ผมก็ไม่เคยเล่นเสียด้วยสิ และไอ้หลอดสุดท้ายมันคืออะไรวะเดี๋ยวๆนะ มีคนหรือบอตไม่รู้ครับ เฮ้ยคน อุ๊ย มืดโอ้โฮ ถ้าเป็นปกตินี่เกาะ2 Fennec เมื่อกี้น่าจะตายนะครับ โอเคตอนนี้เกาะเราหมดแล้วนะแต่เลือดเรายังเต็ม100อยู่นะครับ แต่ผมพอรู้ระบบเลือดมาคร่าวๆนะว่าเลือดมัน regen ใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าคือไม่มีเกราะก็คือเปล่าประโยชน์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ เก็บของเก็บอะไรก่อนโอ้โฮ perk เยอะมากไม่สามารถรู้ได้ณตอนนี้นะครับอุ๊ยมีคนโดด ใครเฮ้ยไปแล้วอ้าวถือนวมต่อยเฉย Fennec จ้ะ เฮ้ยนี่คนโดดใหม่จริงเหรอ ไม่จริงนะถึกจัง เฮ้ยถึกมากเลยนะครับพูดถึงแบบถามว่ามันตายง่ายไหมก็ตายง่ายนะแต่มันถึกกว่าเดิมนะครับ ผมบอกเลยว่า แย่แล้วในการเล่น 1-4 ของผม One Man Squad ยากแล้วครับโอเคตอนนี้เรา เฮ้ยมันมี Airdrop ลูกสีชมพูๆอยู่ข้างๆเราด้วยนะครับคืออะไร อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ Airdrop ลูกสีชมพู มันเป็นสีเฉยๆเหรอหรือว่ายังไง โอ้นี่เลือดฮอก็เปลี่ยนนะครับโอเค ไม่เป็นไรครับเรียนรู้ใหม่ไปเรื่อยๆนะโอเคเฮ้ยหน้าตา Airdrop เปลี่ยนไปสวัสดีจ้ะอ้าว เดี๋ยว ทำไมมันมีแต่ปืนแต่งโอเค เก็บได้อีกไหมไม่ได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า นะครับผม เฮ้ย Airdrop เขียวมาเดี๋ยวผมไปเอาเฮ้ยมี Airdrop เขียวด้วยเดี๋ยวไปเอา Airdrop เขียวดีกว่า นี่นะครับผม Airdrop เขียวมีคนเก็บอยู่นะครับ ผมจะลองชาร์จดูนะว่าผมจะไหวไหม 2-1 นะครับเพราะว่าโอเคเปิดฮิวสู้เลย โอเคยืนทนเลย โอ้อีกคนหนึ่งเขาไม่รุมว่ะ โอเคๆปั๊มเกราะก่อนครับ ถามว่าปั๊มเกราะไวอยู่นะพูดถึงอะเอาไว้หนีไว้จุกได้นะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับเล่น One Man จริงๆนะ One Man ผมว่านินจาเหมือนเดิมดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยวๆๆถ้าเล่นกับเพื่อนอะโกงนะครับตัวฮิวอะเฮ้ยเดี๋ยวๆ โอ้โฮไม่โดนชิบหายแล้วเดี๋ยวซ่อมเกราะก่อนครับ โอเคขอแค่นี้พอลุยอ้าวเกราะซ่อมเองอ้าว เฮ้ยเกราะซ่อมเองโอ้โฮดีนะเขาคิดจะหนีไปไหน เกราะซ่อมเองเฉย เฮ้ยนี่อะไรม่วงๆอะ เฮ้ยเกราะม่วง อ๋อเกราะม่วงโอ้มันเพิ่มเลือด มันเพิ่มหลอดสุดท้ายด้วยครับแจ๋ว โอ้อันนี้ผมใหม่หมดเลยนะขออภัยด้วยนะครับมาเรียนรู้กับทุกคนเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปท้ายคลิปให้นะว่า มันเป็นยังไงนะแต่ว่ายังไม่คุยอ๋อนี่ Airdrop เรื่อง Airdrop เขียวมันเป็นอย่างงี้นี่เองคือมีปืนส้มนะครับแล้วก็แต่เคยเห็นว่ามีปืนแดงด้วยนะผมเคยเห็นอยู่นะปืนแดงนะครับ แล้วก็มีเกราะตอนนี้มีรถมานะหนีก่อน เดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ท้ายคลิปนะครับแต่ว่าเรื่อง mod เรื่องอะไรพวกนี้ผมยังไม่ขอทำนะครับเพราะว่ามันปวดหัวมากเลยนะมันเยอะมากๆเลยนะครับ อ้าว แล้ว แม็กทอง อ้าว ทำไมแม็กทองใส่สไนไม่ได้ งง อะไรครับเนี่ยทิ้งก็ทิ้งอ้าวเอาแค่นี้แหละโอเคเดี๋ยวผมวิ่งหาคนก่อนตอนนี้ฆ่าได้แค่7คนเองนะครับ โอเคเหมือนจะมีฮออยู่ข้างหน้าเรานะครับลองเอาสไนตัวนี้ยิงดูแบมอ้าว มันไม่นิ่งนะครับโอเคมีบอทอยู่ข้างหลังผม หวัดดีจ้า โอเคเนี่ยลองยิงสกิดมันดูนะครับ มันไม่อยู่นิ่งๆวะ นิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งๆโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห โอเค ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะเอ้ยโอ้โห โอเคครับมันโดดชาร์จผมแน่นอน 100% โดดชาร์จผมแน่นอน 100% โอเคผมยืนเฝ้าเลย ผมยืนเฝ้าเลย รอชาร์จเอ้ยเอ้า ผมโดนเอ้าผมโดนอะไรวะผมไม่ได้เอ้าเฮ้ยผมโดนอะไรผมไม่ได้ยิน เฮ้ย คืออะไรครับผมไม่ได้ยินเดี๋ยวๆๆผมโดนอะไรทั้งๆที่ผมไม่ได้ยินเลย สาบานได้ครับไม่ได้ยินจริงๆนะเมื่อกี้อะไรยิงผมไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงปืนเลยคือได้ยินเสียงคือตัวเองเลือดลดนะครับโอเคเดี๋ยว ตรงนี้เอ้ยเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวๆๆโอ้โฮ เย็ดเข้2นัดติดเลยเหรอ เดี๋ยวๆๆเกราะม่วงผมหมดแล้วนะครับ ใครวะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนอยู่ข้างนอก อะไรอะ เอ้าทำไมเขายืน คนนี้เหรอยิงผม เดี๋ยว อ๋อน่าจะเป็นคนเล่นคัตเตอร์นั่นนะครับ เขายิงผมแต่ว่าทำไมมันไม่ได้ยินเสียงเลย เอ้าอะไรค้นล่าง ค้นทำไม หยิบอะไรโอ้งงไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ โอเคไปดีกว่าผมไม่รู้นะครับไอ้ศพเมื่อกี้คืออะไร นะครับ เดี๋ยว โอเคเขาปล่อยเฮ้ยเหี้ยผมโดนอะไรอีกแล้ว เฮ้ยแต่อันนี้ได้ยินอันนี้รู้อันนี้รู้ โอเคเดี๋ยวยิงบอตก่อนนะครับอันนี้รู้เลย นะรู้เรื่องเลยนะครับ นั่นไง นั่นไงโอ้โฮเดี๋ยวๆๆๆๆปลอมโอ้โฮอะไรวะเนี่ย งงไปเบิดแล้ว นะครับ ส่วนเรื่อง rank เรื่องอะไรที่มันเปลี่ยนใหม่ก็ท่านผู้ชมก็ลองศึกษาเอานะครับเพราะว่ามันก็เปลี่ยนแค่แบบ Master แล้วขึ้น Grand Master แล้วขึ้น Legendary นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจถ้าติด 5,000 น่าจะขึ้น Glorious มั้งนะครับโอเคได้เกราะม่วงสวัสดีจ้า คือผมไม่กะเอาติด 5,000 อยู่แล้วครับเพราะว่าผมเล่นสนุกๆทำคลิปไปวันๆนะครับอุ๊ยโอเค วงบีบแล้วยังไงต่อ แล้วเลือดลดเกราะไม่ลดชิบหายแล้วโอเค แล้วยังไงอะ แล้วผมไม่มีเลือดเติมผมต้องทำไงวะผมมีพยาบาลอยู่นะ แต่เกราะมันไม่ลดอะครับ แล้ว ยังไงอะโอเคผมเพิ่มเลือดก่อนอ้าวแล้วเลือดไม่เพิ่มเพิ่มช้าโคตรนี่ขนาดเป็นคลาสม่วงอ้าวแล้วเลือดมาเด้งทีหลังคืออะไรผมงงไปหมดเลยโอ้ <chuckles> โอเคครับวิ่งเข้าวงกันดีกว่าไม่รู้จะทันไหมนะผมว่าไม่ทันว่ะไอ้เชี่ยแล้วก็ ตายโง่ๆอย่างเงี้ยเหรอ ถามจริง ท่านผู้ชมผมตาย เฉยเลยว่ะโอเคผมไม่ยอมผมจะไปต่อเกม2นะครับผมโอเคไปต่อเกม2กันเลย
1 hour later.
โอเคนะครับตาที่แล้วตายแบบไม่รู้อะไรเลย นะครับงงมากๆขออภัยท่านผู้ชมที่ผมงงและผมมาอธิบายอะไรไม่ได้นะครับแต่ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ทีหลังว่าเป็นยังไงโอเคตอนนี้ผมโดดมาที่โรงพยาบาลแล้วเก็บของมีคนหรือเปล่าโอเค ไม่น่าจะมีคนโดดนะครับโรงพยาบาลเพราะมันไม่มีฮอนะฮะ แต่โรงพยาบาลไม่รู้สิแต่คือใน map อะผมเห็นว่ามันเป็นรูปสัญลักษณ์ฮอนะครับก็คือถ้าตรงไหนมีฮอนะครับก็คือจะเป็นรูปฮอขึ้นเลยอันนี้คือไม่ต้องมานั่งหาเองแล้วว่าฮอตรงไหนบ้างนะ โอเค คือจะเห็นสัญลักษณ์ฮอแต่ผมไม่รู้ว่าเวลาบินน่ะมันจะเห็นหรือเปล่าเวลาเราบินฮออย่างเงี้ยเราหยิบฮอนั้นไปบินอะจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องดูรอดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอ้ได้เกราะม่วงมาว่ะเกราะม่วงนี่ดีมากแต่ว่ามันสไลด์ไม่ได้นะครับเกราะม่วงปั๊มเกราะม่วงสไลด์ไม่ได้นะครับช้ามากๆไอ้รำคาญไอ้จรวดนี่ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวบอต หวัดดีจ้ะ หวัดดีจ้ะ ไอ้จรวดเฉลิมฉลองนี่มันป่องแป่งๆน่าหงุดหงิดหูมาก โอเค ตอนนี้ฆ่าไป2ตัวนะครับผมไม่หวังที่1เว้ยคือคลิปเนี้ยคุณอย่าหวังที่1ครับเรามา ทำความรู้จักเกม ทำความรู้จักเกมกันก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมไป Black Market เพื่อไปเอาฮอก่อนแล้วกันนะครับผม ไปลุย โอเค ตอนนี้ก็จะไปเอาฮอแล้วนะครับผม จอดรถโอเค อ๋อ อะฮะยังไงต่อ โอเคมีฮอแต่เราไม่เห็น อ๋อนี่ไงเราเห็นสัญลักษณ์ฮอนะครับ ตอนนี้มาเอาอัปเกรดก่อนแล้วกันอัปเกรดเขาเปิดไว้หมดแล้วนะครับน่าจะเปิดหมดเลยทีเดียวนะ โอเคกำลัง เฮ้ยแต่ผมเห็นสัญลักษณ์ฮอนะ แสดงว่าคนบินอยู่ก็น่าจะนี่ครับคนถ้าบินอยู่จริงๆก็เห็นนะครับ โอเคผมเห็นคนอยู่ตรงนี้ยิงเข้าไปดิเฮ้ยมันคัตเตอร์ใส่ผม มันคัตเตอร์ใส่มันคัตเตอร์ใส่ไม่เป็นไรครับเฮ้ยมีเกราะม่วงเกราะม่วงแต่ว่าของเต็มครับ โอ๊ยโอ้โฮเจ๋งระบบนี้ชอบว่ะแบบ เลือกของที่แบบไม่ใช้ออกได้นะครับโอ้เขาชอบๆๆๆผมชอบระบบนี้ นะครับโอเค ข้างหน้ามีคนนะครับ จ๊ะเอ๋ไหมจ๊ะเอ๋ไหมเยอะมากแถวนี้ ผมอาจจะตัดไปตัดมานะครับก็คือ ยังงงอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวอุ๊ยเสียงตีนออกชิบหายแล้ว เขาน่าจะอยู่กันเยอะนะครับจากที่ดูสังเกตการณ์น่าจะประมาณ 3-4 คน แต่ไม่แน่ใจว่าตี้หนึ่งหรือเปล่านะครับ โอเคข้างหน้านั้น ปาระเบิดไปเลยเฮ้ยโอ้โฮระบบวงล้อโคตรเท่นี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย โอเค ระบบวงล้อนี่ผมชอบผมให้เต็ม10เลยระบบวงล้อเดี๋ยวข้างหน้ามีคนยิง เราไม่ต้องมา เปลี่ยนอะไรนะครับเดี๋ยวๆๆโอเคข้างหน้ามีคน นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอ ยิงก่อนเอาตัวนี้เลยตัวมันปาระเบิดใส่โอ้โฮตายกว่าจะตายโคตรถึก โอ้โฮกว่าจะตายนะตัวนี้แยกร่างออกมาครับผมซวยแล้วแน่ๆเขา มีไม่ต่ำกว่า2คนครับโอเคเดี๋ยว ยังไงดี วิ่งออกซ้ายมาตัวหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวๆๆหลังผมก็มีเดี๋ยวยิงตัวนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเป็นแม็กโอเคครับหลังผมมาสองโอ้โฮ โอ้ชิบหายโอ้โฮชิบหายแล้ว เดี๋ยว โอ้ถึกเกินถึกเกิน โอ้เหี้ย โอ้โฮพูดถึงเขาถึกแล้วเฮ้ยโอ้โฮ <tsk> ไม่ไหวนะครับเขาถึกเราก็ถึกนะครับโอ้โฮมันแล้วครับอย่างงี้แต่ว่า โอเคครับผมก็เดี๋ยว สรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าตัว patch ใหม่นี้นะครับผม ก็นะครับที่ผมคิดว่า 1-4 เล่นยากเนี่ยเพราะว่า1คือสัญลักษณ์ฮอนะครับถ้าเราไปเอา AirDrop หรือบินไปไหนเนี่ยเขาจะรอชาร์จเราได้ง่ายๆเลยครับเพราะว่า เขาเห็นสัญลักษณ์ฮอเราแต่ถ้าเรามี4คนมีเพื่อนเก่งๆเงี้ยมันไม่ยากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราถ้าไปคนเดียวเนี่ย ไปเอา AirDrop หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขามีสิทธิ์รอชาร์จเราได้เลยนะครับพวกแบบตี้ไทยหรืออะไรเงี้ยที่เขาอยู่กับเป็นตี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ AirDrop มันแยก เป็นสีชมพูกับสีเขียวถูกต้องไหมครับทำให้เราได้ปืน เพราะว่า AirDrop ลูกเก่าของเราเนี่ยใน patch เก่านะก็คือจะเป็นรวมเลยทั้งเกราะแล้วก็ปืน loadout นะครับแต่ว่าเนี่ยมันโหลดปืน loadout จะอยู่ในสีชมพูเกราะจะอยู่ในสีเขียวนะครับมันเลยทำให้เราต้องไป AirDrop เสี่ยงถึง2ลูกนะครับมันเลยทำให้แบบเล่นยากมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญที่สุดคือ ศัตรูถึกขึ้นครับ เราปาดแบบสมัยก่อนไม่ได้แล้วว่า 3-4 ตัวเหมือนที่เพื่อนๆได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเจอ 4-1 ของจริงนะครับคือแบบ เฮ้ยไม่ไหวเปล่าวะต่อให้เป็นคลาสพยาบาลที่ปั๊มเกราะไวก็เถอะแต่ว่า มันก็ยังไวไม่พอนะครับ ต้องนินจาจริงๆเพราะว่าผมว่านินจาน่าจะ work สุดแต่ระบบที่ผมชอบจริงๆนะครับก็คือระบบ ของการไอ้วงล้ออะครับที่มันเอาไว้เลือกของเลือกเกราะเลือกระเบิดอะไรเงี้ยผมชอบอันนั้นนะครับที่เพื่อนๆได้เห็นไปในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะ ก็นั่นแหละครับประมาณนี้แต่ส่วนเรื่อง mod เรื่อง perk พวกเนี้ยเดี๋ยวผมมาพูดอีกทีหนึ่งใน อนาคตแล้วกันแต่ว่าไม่ใช่ในเร็วๆนี้หรอกผมต้องไปศึกษาอีกเป็นอาทิตย์นะครับคือกว่าจะเข้าใจนะก็ ที่1ยากครับสรุปได้เลยว่าเล่น 1-4 ยากมากๆและเมื่อก่อนยิ่งเจอตี้ไทยว่ายากแล้วตอนนี้ยิ่งยากคูณ2เข้าไปอีกครับเพราะว่า เขาถึกขึ้น แต่เขาเก่งขึ้นเขาเก่งเหมือนเดิมแต่เขาถึกขึ้นนะครับนี่คือความโหดนะครับมัน <tsk> เล่นยากนะครับแล้วมันจุกปั๊มเกราะแป๊บเดียวนะครับมัน ไม่ต้องเหมือนแบบเมื่อก่อนมันคืออะดรีนาลีนแล้วก็เกราะถูกต้องไหมเราต้องปั๊ม2อันแต่นี่คือจุกปั๊มเกราะแป๊บเดียวครับเราใช้เกราะดำก่อนก็ได้อะไรเงี้ยเพราะเกราะดำมันปั๊มแป๊บเดียวใช่ไหมเราก็จุกเอาแค่เกราะดำก่อนก็ไม่จำเป็นต้องใช้เกราะส้มเลยทีเดียวอย่างเงี้ยคือมันเล่นยากแล้วก็สเก็ตบอร์ดหายไปนะครับทำให้เล่นยากขึ้นมากๆสัญลักษณ์ฮอขึ้น แล้วก็ไอ้เสียงวีดๆๆๆบ้าอะไรเนี่ยไอ้เสียง เฉลิมฉลองเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงเอาออกนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมันไม่อยู่นานแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวรอ map ใหม่ในวันที่23นะครับผมก็ มีประมาณนี้นะครับผมพูดสรุป อีกครั้งหนึ่งง่ายๆก็คือ 1-4 เล่นยากขึ้นครับส่วน เล่น4คนจะเล่นได้สนุกขึ้นเพราะว่า ทีมทั้งทีมจะถึกขึ้นนะครับทีมศัตรูก็ถึกขึ้นทีมเราก็ถึกขึ้นแล้วก็ การจุกหนีเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าการสไลด์มันสไลด์ช้าลงนะครับปืนหนักยิ่งปืนหนักยิ่งสไลด์ช้ายิ่งสไลด์สั้นนะครับต้องปืนคล่องตัวนะครับผมก็ประมาณนี้ที่ผมสังเกตได้นะมีอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปดูนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม